โรงเรียนชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลพะงาด อำเภอขามสะแกแสง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวรภากิติธนนชัย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ในปีการศึกษา 2564 มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน มีนักเรียนทั้งหมด 293 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนได้ดำเนินการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปใช้ในโรงเรียน โดยการส่งเสริมวัฒนธรรมสุจริต ผ่านหลักสูตรการศึกษาต้านทุจริตศึกษา เพื่อปฏิรูปพลเมืองไทยในอนาคต ให้มีความเป็นพลเมืองเต็มขั้น สามารถทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมโลกได้ ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการปรับปรุงให้ตรงตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และได้เพิ่มหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เข้ามาในหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีการดำเนินการดังนี้ 1. การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในโรงเรียน ได้มีการวางแผนการดำเนินงาน การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ได้มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมทั้งนำข้อเสนอแนะต่างๆ จากคณะครูมาปรับใช้ในการจัดทำแผนการดำเนินงาน หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาขึ้น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ซึ่งมีการแบ่งหน้าที่การปฏิบัติงานชัดเจน และมีการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานให้ครูทราบ ครูมีการดำเนินงานนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พร้อมทั้งมีการนิเทศ กำกับ ติดตามภายใน การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา และมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 2. แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โรงเรียนได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โดยการจัดการเรียนการสอนบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของครูผู้สอน ครูมีการศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนสอนตามระดับชั้นที่สอน มีการเตรียมสื่อประกอบการสอน และเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยการบูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ มีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปใช้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และบูรณาการกับวิถีชีวิตในสถานศึกษา มีการประเมินผลการเรียนรู้ ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ และนำมาประเมินใช้ พร้อมทั้งบันทึกผลหลังการสอน และประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล 4. คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนผ่านการประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณธรรมในการป้องกันการทุจริต มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ผ่านเกณฑ์การประเมินตามคุณลักษณะ 5 ประการ ตามเกณฑ์ที่กำหนด การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลที่ได้ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น โดยพฤติกรรมเชิงบวกที่นักเรียนมีการปฏิบัติดังนี้คือ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม โดยนักเรียนได้ปิดไฟ ปิดพัดลม เมื่อใช้งานหลังจากเลิกเรียน และออกนอกห้องเรียนทุกครั้ง เพื่อเป็นการช่วยประหยัดไฟของโรงเรียน นักเรียนสามารถแยกแยะ ขยะที่โรงเรียนจัดไว้ให้ได้อย่างถูกต้อง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนทุกคนมีการเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมทุกวัน จึงทำให้ไม่เกิดปัญหาการลักขโมยอุปกรณ์การเรียนในโรงเรียน นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ และบริเวณโรงเรียนเมื่อมาถึงโรงเรียนในทันที ก่อนทำกิจกรรมส่วนตัวอย่างอื่น หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต นักเรียนจัดทำสมุดบันทึกความดี และเมื่อเก็บสิ่งของหรือเก็บเงินได้แล้วแจ้งครูเพื่อส่งคืนเจ้าของ โดยไม่เก็บไว้เป็นของตนเอง นักเรียนทุกคนมีการเข้าแถวซื้ออาหาร และรับอาหารจากร้านค้าและโรงอาหารทุกครั้ง เมื่อเจอเพื่อนทำความผิดในโรงเรียน จะแจ้งให้ครูทราบ เพื่อให้ครูดำเนินการต่อไป และโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรม1ห้องเรียน1โครงงานคุณธรรมดังนี้ ชั้นอนุบาล 2 โครงงานหนูน้อยเจ้าระเบียบ ชั้นอนุบาล 3 โครงงานเด็กดีที่เราภูมิใจ ชั้นป.1 โครงงานเด็กดีมีระเบียบ ชั้นป.2 โครงงานเด็กดีวิถีคุณธรรม ชั้นป.3 โครงงานเด็กดีมีวินัย ชั้นป.4 โครงงานคุณธรรมนำสุขใจ ชั้นป.5 โครงงานวินัยดีมีความน่ารัก ชั้นป.6 โครงงานคุณลักษณะดีน่าชื่นชม ชั้นม.1 โครงงานห้องเรียนดีมีวินัย ชั้นม.2 โครงงานเด็กดีร่วมใจนำคุณธรรม และชั้นม.3 โครงงานคุณธรรมอัตลักษณ์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 Strong จิตพอเพียงต่อต้านการทุจริต โรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรมออมทรัพย์ของนักเรียนทุกคน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงไก่ นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติผ่านโครงงาน ฝึกอาชีพ1ห้องเรียน1ผลิตภัณฑ์1โครงงานอาชีพ โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นดังนี้ ชั้นอนุบาล 2 การเพาะถั่วงอก ชั้นอนุบาล 3 การทำขนมโดนัท ชั้นป.1 การทำวุ้นแฟนซี ชั้นป.2 การทำน้ำดื่มสมุนไพร ชั้นป.3 การทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยและกระเจี๊ยบ ชั้นป.4 การพับเหรียญโปรยทาน ชั้นป.5 การสานตะกร้าจากถุงนมโรงเรียน ชั้นป.6 การทำขนมห่อ ชั้นม.1 การทำขนมดอกจอก ชั้นม.2 กล้วยแปลงร่าง ชั้นม.3 การประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ เพื่อให้นักเรียนได้นำไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม ครูนำนักเรียนทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ชุมชน วัด เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนที่จัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถี และวัฒนธรรมที่ชุมชนอาศัยอยู่ โรงเรียนจัดให้มีการเดินรณรงค์ในกิจกรรมต่างๆ เช่น การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การเดินรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง การเดินรณรงค์ต้านภัยไข้เลือดออก เป็นต้น ผู้บริหารและคณะครู ร่วมงานในชุมชนต่างๆ เช่น งานฌาปนกิจศพ กิจกรรมต่างๆของทางวัดและชุมชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ในการดำเนินงานการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ของโรงเรียนชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ มีระบบการวางแผนในการดำเนินงานที่มีมาตรฐาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการนิเทศกำกับติดตามจากผู้บริหาร มีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องต่อหน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ส่งผลให้การดำเนินงานในการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาใช้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามแผนงานที่กำหนด และสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมในการป้องกันการทุจริต ผ่านการประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนด และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไป โรงเรียนชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ สุจริตและโปร่งใส มุ่งมั่นในคุณความดี ซื่อสัตย์รักสามัคคี ยึดถือไว้ให้มั่นคง ขอบคุณค่ะ